งทนทาน
แข็งแรง
อ่าหรือว่ารวมๆกันใช่ไหม
มีที่ปรับให้ด้วยนะคะ
ชั้นวางมันเสริมด้วยเหล็กด้วยนี่ใช่ไหม
โอ้
เสริมด้วยเหล็ก
ใครเคยไปลิบลี่บ้างตอนเด็กๆนะชอบไปลิบลี่
ที
อ่า
่
พัทยา
พัทยา
พิพิธภัณฑ์
ไม่คือบอกให้ว่า
ทำไมช่วงนี้ไปพัทยาบ่อย
มีบ้านผีสิงพี่
งงนะ
บ้าน ตอนตอนเด็กอ่ะน่ากลัวมากนะผมจำได้ว่าผมไปบ้านผีสิงแล้วตอนจบเขาจะถือไอ้เลื่อยไฟฟ้าวิ่งไล่
เออเออเออ เออ
เด็กๆสนุกมากใครเคยไปบ้างแล้วก็มีมีหัวมนุษย์ที่แบบว่าพอเหลือแต่หนังเนี่ยเหลืออันเล็กเท่านี้
อ่ะ
จิ๋ว
จิ๋วหัวจิ๋วเลยคือบอกว่าดีมากทนแดดตั้งริมหาดพัทยาได้เลย
อืม
เดี๋ยวนะหัวจิ๋วเดี๋ยวอย่า
แป๊บหนึ่งนะ
มันเกี่ยวอะไรกับพัทยา
เพิ่งเรากำลังขายของหรือว่า
เอองงงงพยายามพยายามจะนึกว่ามันเข้ากันยังไง
ไม่ ชวน ชวนเพื่อนๆคุยไงเคยใครใครเคยไปลิบลี่
ไม่ใช่เมื่อกี้บอกว่า
อ่า
เติมสต็อกทิชชู่แล้วนะคะห้าร้อยอัน
หัวจิ๋วกันแดดกันน้ำเข้าพัทยาได้เลยคืออะไร
เออคืออะไรอ่ะ
ไม่อันนี้อันนี้อันนี้เอาไป
อ๋ออันนี้
อันเนี้ยเอาไปพัทยาได้ไหมเพื่อน
ตั้งได้ เออ
อ๋
ถาม
ได้
อ
ไอ้ตู้เนี้ยไปตั้ง
เมื่อกี้ เมื่อกี้ดูคอมเมนต์เขาบอกทิชชู่เป็นขุยไม่มีขุย
อืม เออ
ไม่มีขุย
บางคนไม่อ่านเมนต์
เอ๊ะเอ๊ะฟังแปลก
อันไหนอ่ะไม่มีขุยอ่ะ ถ่ายรูปให้
กูปวดคอแล้ว อ่ะตู้นี้ใครเอาไป